สวัสดีครับ พบกับผมช่องตูนนี่ โดยผมจะสรุปการ์ตูนมาให้ฟังกันแบบละเอียดยิบทุกฉากเลย รอบนี้เป็นของ Rick and Morty นั่นเอง เอาล่ะ ก่อนไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่กลางดึก ช่วงที่มอร์ตี้กำลังนอนหลับสบาย จู่ๆริกก็ปรี่เข้าห้องมาเพราะบอกว่าเขามีเซอร์ไพรส์ที่กำลังรอมอร์ตี้อยู่ ทั้งคู่พากันนั่งยานอวกาศออกไปนอกโลกทันที ซึ่งขณะที่นั่งอยู่บนยาน ริกอธิบายว่าเขากำลังสร้างระเบิดนิวตริโนที่ทำขึ้นมาเพื่อทำลายล้างโลก ริกบอกว่าโลกของเราต้องการการเริ่มต้นใหม่ ด้วยเหตุนี้เขาจึงต้องการทำลายล้างมนุษยชาติให้หมดสิ้น โดยวางแผนที่จะ restart โลกใหม่ โดยการให้มอร์ตี้และเจสสิก้ากลายเป็นอดัมและอีฟคู่ใหม่ในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ระหว่างนั้นริกก็พยายามพูดยั่วมอร์ตี้ต่างๆนานาว่า ตาจะไม่ทำอะไรงุ่มง่ามกับเจสสิก้าเด็ดขาด เจสสิก้าจะกลายเป็นของแกคนเดียวมอร์ตี้ทำให้จู่ๆมอร์ตี้ก็เกิดโมโหขึ้นมา พร้อมกับพยายามจะต่อต้านขัดขืนให้ริกทำการลงจอดเดี๋ยวนี้ จนริกพูดขึ้นมาว่า เป็นอะไรของแกเนี่ย จู่ๆก็ห้าวขึ้นมาซะงั้น ในที่สุดริกก็ตัดสินใจลงจอดบนดาวดวงหนึ่ง และบอกกับมอร์ตี้ว่าเมื่อกี้มันเป็นการทดสอบเพื่อให้มอร์ตี้กล้าแสดงออกมากขึ้นเท่านั้นเอง หลังจากนั้นริกก็ออกไปจากยาน แล้วก็สลบไปด้วยความเมาเฉยเลยทว่าระเบิดที่แกทำขึ้นมาดันแจ้งเตือนขึ้นมาว่าระเบิดนิวตริโนติดตั้งเรียบร้อยแล้ว นั่นสื่อถึงว่าระเบิดได้ activate เรียบร้อย และน่าจะถูกเปิดใช้งานแล้ว ตัดเข้ามาที่มื้อเช้า ทุกคนนั่งเรียงกันทานข้าวตามปกติ บนโต๊ะประกอบไปด้วย ริก มอร์ตี้ เจอรี่ เบธ และซัมเมอร์ ในระหว่างทานข้าว มอร์ตี้ดันเผลอหลับจนหัวจุ่มชามข้าว เบธก็เลยเป็นห่วงและถามว่า มอร์ตี้ แกไม่สบายเหรอ บอกแล้วไงว่าอย่าใช้หมอนในห้องนั่งเล่นฝึกจูบไง เพราะมันเป็นที่นอนของหมานะ ทางมอร์ตี้ก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้มัวแต่ฝึกจูบกับหมอนนะ เมื่อคืนเขาแค่ไม่ค่อยได้นอนต่างหาก สงสัยฝันเมื่อคืนมันคงหนักไปหน่อยน่ะ และจู่ๆซัมเมอร์ก็พูดขึ้นมาว่าหรือไม่บางทีแกก็คงออกไปร่อนกับตาริกทั้งคืนหรือเปล่า ซึ่งตรงจุดนี้แหละทำให้เกิดการโต้เถียงระหว่างเจอรี่กับริกเป็นการใหญ่ เจอรี่บอกว่าลูกผมจะสอบผ่านได้ยังไง ถ้าคุณมัวแต่ลากเขาไปทำแต่เรื่องวิทยาศาสตร์บ้าบอเนี่ย ทันใดนั้นริกยังโต้กลับไปว่าโรงเรียนเป็นที่ที่ไร้สาระ มีแต่คนโยเยี้ยเดินชนกันไปมา ไม่ใช่ที่ที่เหมาะกับคนที่มีสมองหรอกนะ ซึ่งก่อนที่ริกจะเดินออกไป เขาก็ชมมื้อเช้าที่เบธทำทำให้เบธร้องไห้ดีใจ และหยุดโกรธพ่อของเธอที่พูดไม่ดีเมื่อกี้ไปซะเฉยๆเลยตัดเข้ามาที่ฉากโรงเรียน มอร์ตี้เข้าเรียนคาบคณิตศาสตร์ตามปกติ คุณครูโกลเด้นโฟถามว่าสองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ ทุกคนก็พร้อมใจกันตอบว่า สี่ หลังจากนั้นครูโกลเด้นโฟก็ทำการสอบย่อย แต่มอร์ตี้กลับเผลอหลับและเข้าภวังค์ไปซะอย่างนั้น ซึ่งในฝันทำให้เขาเข้าไปเจอกับเจสสิก้าที่มอร์ตี้กำลังปลื้มอยู่ เจสสิก้าเปิดหน้าอกให้เขาดู พร้อมบอกมอร์ตี้ว่านายจะทำอะไรกับมันก็ได้เลยนะ แน่นอนว่ามอร์ตี้ก็จัดให้อย่างฟินเลย แต่นั่นมันเป็นแค่ความฝันเท่านั้น เพราะตื่นเข้ามาปุ๊บก็เจอกับคุณครูโกลเด้นโฟที่กำลังฟินอยู่แทนเฉยเลย
Yes.
ตัดกลับเข้าไปที่โรงพยาบาลม้า เจอรี่มาเยี่ยมเบสที่โรงพยาบาลเพื่อจะชวนเธอไปหาอะไรกินช่วงกลางวัน แต่ดูเหมือนว่าเบสกำลังยุ่งกับการผ่าตัดหัวใจม้าอยู่ ซึ่งม้ามันกำลังจะตายอยู่แล้ว แต่เจอรี่ก็ชวนเธอคุยอยู่นั่นแหละ เบสปฏิเสธว่าจะไม่ไปกินข้าวด้วย ส่วนทางด้านเจอรี่จู่ๆก็พูดขึ้นมาว่าอยากจะพาริกไปอยู่บ้านพักคนชราให้สักพ้นๆทำให้เบสโมโหมาก จนดุพยาบาลเป็นการใหญ่ ตัดเข้ามาที่ริกกับมอร์ตี้ที่กำลังจะไปเยือนมิติอื่นริกเปิดประตูวาร์ปบนกำแพงและทั้งคู่ก็ก้าวเข้าไปในนั้น จนไปโผล่ที่บนเนินเขาของโลกต่างมิติที่มีสีสันสวยงาม แต่มีรูปร่างแปลกประหลาดมาก ริกบอกมอร์ตี้ที่กำลังตื่นตระหนกอยู่ว่า พวกเขาอยู่ในมิติที่ชื่อว่า สามสิบห้า ซี ริกอธิบายว่าเขาต้องการเมล็ดพันธุ์ขนาดใหญ่จากต้นมโหฬารเพื่อไปประกอบการทำวิจัยของเขา แต่มอร์ตี้ดูเป็นกังวลมากๆ กับการเจอสถานการณ์ที่แปลกใหม่และน่ากลัวแบบนี้ ริกจึงพยายามสอนหลานว่าแกต้องกล้าเผชิญกับมัน พุ่งเข้าชนมันราวกับกระทิง แบบนั้นแหละจะช่วยให้แกเติบโตขึ้น ในระหว่างที่พูดอยู่จู่ๆพวกเขาก็ถูกขัดจังหวะโดยสัตว์ประหลาดหน้าตาน่ากลัวที่ไล่ตามพวกเขามา ซึ่งริกบอกว่าชิบหายแล้ว เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย แล้วกำลังจะตายตัดมาที่ริกกับมอร์ตี้ที่กำลังเดินอยู่ในดินแดนที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด ริกบอกให้มอร์ตี้สูดหายใจเข้าลึกๆ รับอากาศที่บริสุทธิ์เข้าไปเยอะๆ แต่ดูจากสภาพอากาศแล้วไม่น่าจะบริสุทธิ์นะ แกได้กลิ่นอะไรไหมมอร์ตี้ สูดเข้าไปเยอะๆเลย นี่แหละกลิ่นอายของการผจญภัย ขณะที่มอร์ตี้ก็เริ่มขัดขืนบ้างแล้ว เพราะเขาควรจะกลับไปเรียนตามปกติสักที แต่ริกก็พยายามโน้มน้าวว่าแกจะกลับไปเรียนทำไม นี่ดูสิ ที่นี่มีแต่อะไรน่าดูเต็มไปหมด เต็มไปด้วยสิ่งอัศจรรย์น่ามองมากมาย แกคิดว่าที่โรงเรียนจะมีอะไรแบบนี้ให้แกดูหรือไง ระหว่างที่กำลังเถียงกันอยู่ ทันใดนั้น พวกเขาก็เดินไปเจอกับต้นมโหฬารที่ริกกำลังตามหาอยู่พอดี ทั้งคู่เลยจะลงไปสำรวจดู ริกได้ให้รองเท้าพิเศษกับมอร์ตี้ที่ทำให้พวกเขาสามารถเดินได้บนทุกพื้นผิว มอร์ตี้ก็เลยลองเดินไต่หน้าผาดู สรุปว่าร่วงไปข้างล่าง เพราะริกลืมบอกให้มอร์ตี้เปิดสวิตช์ของตัวรองเท้าก่อนขณะเดียวกันเจอรี่และเบสยังคงเถียงกันว่าจะให้ริกไปอยู่ในบ้านพักคนชราดีไหม เบสไม่พอใจที่สามีของเธอพยายามทำอย่างนั้นกับริกที่เพิ่งย้ายมาอยู่กับพวกเขาได้ไม่นาน ส่วนเจอรี่ก็เชื่อว่าริกมีอิทธิพลอย่างมากต่อมอร์ตี้และเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้กับหลานเอาซะเลย เบสจึงพูดต่อว่าจริงๆมอร์ตี้มีปัญหาที่โรงเรียนมาตั้งนานแล้ว ก่อนที่ริกจะย้ายมาที่นี่ซะอีก ซึ่งสิ่งแรกที่เห็นเลยก็คือ นี่มันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มอร์ตี้มีเพื่อน การที่มอร์ตี้มีเพื่อนนั้นสำคัญสำหรับเธอมากกว่าสิ่งใดๆโดยเหตุนี้เจอรี่จึงสงบลงและยอมรับความจริงข้อนี้ ระหว่างที่คุยกันอยู่เสียงโทรศัพท์จากครูใหญ่วาใจน่าวาใจน่าที่แปลว่าอวัยวะเพศหญิงนั่นแหละนะ ก็ดังขึ้นมาเพื่อขอให้ทั้งคู่มาที่โรงเรียนและพูดคุยกับเขา ตัดกลับไปที่มิติ สามสิบห้า ซี มอร์ตี้นอนดิ้นโอดโอยอยู่ที่พื้น ขาของเขาหักเละเทะ ส่วนริกก็เอาแต่ด่ามอร์ตี้อยู่นั่นว่าไม่รู้จักเปิดสวิตช์รองเท้าซะก่อน ก็เลยตกลงมาขาหักแบบนี้ไงทำให้มอร์ตี้เริ่มหมดความอดทน แล้วตะโกนใส่ริกว่าริกมัวแต่ให้ความสำคัญกับเมล็ดพันธุ์บ้าบอนั่นมากกว่าอาการบาดเจ็บของมอร์ตี้เองซะอีก ตามันเป็นฮิตเลอร์ชัดๆ แต่ขนาดฮิตเลอร์ยังเป็นห่วงประเทศเยอรมันเลย โดยคำพูดนั้นทำให้ริกเข้าประตูมิติไปที่ไหนสักแห่ง ทิ้งให้มอร์ตี้นอนร้องโอดโอยอยู่อย่างนั้น สักพักเขาก็กลับมาพร้อมกับเซรุ่มวิเศษที่พอฉีดเข้าไปที่ขาปุ๊บทำให้ขาของมอร์ตี้กลับมาใช้งานได้ปกติแทบจะทันทีเลยจากนั้นก็เลยเริ่มทำภารกิจกันต่อริกเริ่มเล่าว่าเมื่อกี้เขาไปที่มิติหนึ่งที่มียาก้าวหน้ามากสามารถรักษาอะไรก็ได้ภายในพริบตาแม้กระทั่งยาที่ทำให้เยาว์วัยตลอดกาลก็ยังมีริกเป็นคนแก่คนเดียวที่มีมิตินั้นทำให้ตัวเขาเป็นเหมือนดาราเลยล่ะสาวๆมาติดแกตรึมริกก็เลยใช้เวลาอยู่ที่นั่นนานเกินไปจนปืนเปิดประตูมิติพลังงานหมดเกลี้ยงไปซะแล้วริกอธิบายต่อว่าพวกเขาจะต้องผ่านด่านศุลกากรระหว่างมิติและเพื่อที่จะซ่อนเมล็ดพันธุ์เอาไว้ไม่ให้ถูกจับได้มอร์ตี้จะต้องลักลอบนำเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ให้ผ่านศุลกากรให้ได้ด้วยการยัดเข้าไปทางทวารหนักของเขาเออบอกไปนิดนึงนะครับของเถื่อนจะไม่ถูกจับได้ถ้าอยู่ในรูทวารซึ่งตัวริกเองไม่สามารถทำแบบนั้นได้เพราะเขาทำมาหลายครั้งแล้วส่วนมอร์ตี้ยังเด็กอยู่หูรูดยังกระชับและยืดหยุ่นได้มอร์ตี้จึงต้องเป็นผู้รับหน้าที่นี้แทนตัดมาที่เบสกับเจอรี่ที่กำลังพูดคุยกับครูไวใจหน้าทั้งคู่ได้รับแจ้งว่ามอร์ตี้ลูกชายของพวกเขาเข้าโรงเรียนเป็นเวลารวมแค่เจ็ดชั่วโมงเท่านั้นในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาทางโรงเรียนแจ้งไปหาจนไม่รู้จะแจ้งยังไงแล้วปัญหาคือเบอร์ที่แจ้งไปแต่เป็นเบอร์ของริกนี่สิเบสกับเจอรี่จึงไม่ได้รับรู้อะไรเลยว่ามอร์ตี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนอกจากนี้ครูใหญ่ยังบอกพวกเขาอีกว่าริกมักเป็นคนที่ชอบมารับมอร์ตี้ออกไปจากโรงเรียนอีกด้วยซ้ำทางด้านริกกับมอร์ตี้ที่กำลังจะไปที่ด่านศุลกากรมอร์ตี้ทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีส่วนริกก็บ่นว่าเขาไม่ชอบระบบราชการที่ชอบมีคนมาสั่งให้ทำนู่นทำนี่เพราะมันถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลพร้อมชมว่ามอร์ตี้เก่งมากที่ช่วยเขาจากนั้นทั้งคู่ต้องไปฝ่าด่านศุลกากรแต่มอร์ตี้นั้นถูกสุ่มตรวจให้ไปเข้าด่านตรวจแบบใหม่ที่จะต้องเจาะรูทวารหนักด้วยซะงั้นทันใดนั้นเองความมันก็บังเกิดจู่ๆริกก็วู่วามฝ่าด่านศุลกากรไปซะเฉยเลยทำให้ถูกไล่ล่าจากเหล่าแมลงผู้คุมด่านศุลกากรจนเกิดเป็นการไล่จับครั้งใหญ่ในดินแดนประหลาดแห่งนี้ทั้งสองต้องวิ่งไปยังประตูมิติที่จะพาพวกเขากลับบ้านซึ่งตัวริกจะเป็นต้องป้อนพิกัดที่อยู่ของโลกซะก่อนทำให้มอร์ตี้ต้องคอยคุ้มกันตาของเขาโดยตัวมอร์ตี้เองก็ใช้ปืนไม่เป็นและไม่กล้ายิงใครด้วยริกจึงบอกว่าให้ยิงยิงไปเถอะพวกนี้มันเป็นแค่หุ่นยนต์แต่พอมอร์ตี้ยิงปุ๊บทำให้แมลงตัวหนึ่งขาขาดกระจุยปรากฏว่ามันไม่ใช่หุ่นยนต์แต่ก็เป็นสิ่งมีชีวิตจำพวกหนึ่งเหมือนกันมอร์ตี้ตกใจมากแต่ริกก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาแค่เปรียบเปรยเฉยๆยังไงซะยิงๆไปเถอะพวกนี้มันก็เป็นพวกข้าราชการริกไม่ได้สนใจและให้ค่ากับพวกนี้อยู่แล้วยิงไม่ต้องยั้งเลยเมื่อเสร็จสิ้นการป้อนข้อมูลพิกัดริกดึงมอร์ตี้ผ่านประตูมิติเข้าไปโผล่ในโรงอาหารของโรงเรียนมอร์ตี้โผล่มาตรงหน้าเจสสิก้าพอดีทำให้เธอประทับใจมากแต่น่าเสียดายที่เจอรี่เบสและครูใหญ่จับพวกเขาได้ตัดกลับมาที่บ้านเจอรี่เริ่มขนย้ายข้าวของของริกในโรงรถไปไว้ในรถขนของโดยตั้งใจจะย้ายเขาไปอยู่ในบ้านพักคนชราทั้งสามคนโต้เถียงกันอยู่นานซึ่งในบทสนทนาเปิดเผยว่ามอร์ตี้ไม่ควรจะขาดเรียนเพราะเขาเป็นเด็กหัวทึบไม่ฉลาดเหมือนคนอื่นเรียนรู้ก็ช้า มอร์ตี้จะต้องพยายามมากกว่าคนอื่นสองเท่าเสมอ ริกก็เลยให้มอร์ตี้ทดสอบความรู้โชว์ไปหนึ่งดอก ริกให้โจทย์ว่ามอร์ตี้ต้องระบุรากที่สองของ พี ไอ และกฎข้อแรกของอุณหพลศาสตร์ให้ได้ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้มอร์ตี้ท่องได้อย่างทันท่วงทีและถูกต้องซะด้วย ริกอธิบายว่าการผจญภัยเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับมอร์ตี้ในการเรียนรู้ต่อไปในชีวิตของเขา มอร์ตี้จะทำสิ่งที่น่าอัศจรรย์อันเป็นผลมาจากการผจญภัยของเขาอีกด้วย เจอรี่กับเบสก็เลยรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้าง ไว้วางใจริกมากขึ้น แต่ก็ยังย้ำว่ามอร์ตี้ยังต้องไปโรงเรียนอยู่นะทว่าพอทั้งคู่เดินออกไปปุ๊บ ริกกลับเฉลยว่าความฉลาดของมอร์ตี้นั้นเป็นสิ่งชั่วคราว พอเป็นผลข้างเคียงมาจากเมล็ดของต้นมโหฬารที่ตกค้างอยู่ในช่องทวารของมอร์ตี้เท่านั้น และเมื่อผลข้างเคียงหมดฤทธิ์เมื่อไหร่ จะทำให้มอร์ตี้ขยับตัวไม่ได้ และสมองจะสูญเสียความสามารถในการทำงานประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงด้วย พอพูดจบปุ๊บ มอร์ตี้ก็ลงไปนอนกองอยู่กับพื้นทำอะไรต่อไม่ได้เลย ซึ่งต่อจากนี้ริกจะพูดประโยคอมตะอันเป็นการป่าวประกาศถึงการผจญภัยของเขาทั้งคู่ที่ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วด้วยใจความว่าเราต้องไปเอาเมล็ดพันธุ์พวกนั้นเพิ่ม แล้วหลังจากนั้นเราจะออกผจญภัยกันไปทุกที่เลยมอร์ตี้ แล้วแกก็ต้องหุบปากไว้ด้วย เพราะโลกนี้มันเต็มไปด้วยพวกงี่เง่าที่ไม่เข้าใจว่าอะไรสำคัญ แล้วพวกนั้นก็จะพยายามแยกเราออกจากกัน แต่ถ้าแกเกาะติดตาไว้ ตาจะได้บรรลุเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ แล้วแกก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนั้นมอร์ตี้ เราจะได้ทำเรื่องสุดแสนพิเศษ แค่ตากับแกสองคน คนทั้งโลกเป็นศัตรูเรา เรามีแค่กันและกัน แค่ริกกับมอร์ตี้ ริกกับมอร์ตี้ และการผจญภัยของเราทั้งคู่มอร์ตี้ ริกกับมอร์ตี้ตลอดมาและตลอดไปเป็นร้อยๆปี ทั้งวันชั่วนิจนิรันดร์ จากนั้นประตูโรงรถก็ปิดไป เป็นอันจบตอนแรก พร้อมกับจุดเริ่มต้นของการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของสองคู่หูหลุดโลกอย่างริกกับมอร์ตี้ ถ้าชอบเรื่องราวของริคแอนด์มอร์ตี้และการเล่าการ์ตูนแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อรอตอนใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ